ที่พนมดงรักเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือในส่วนของโรงพยาบาลนะครับทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาติดต่อไปที่มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้
อืม
นะครับหลังจากที่ทางเขมรเนี่ยโจมตีใส่ทางโรงพยาบาล
ครับ
แบบโดยตรงนะ
อืม
เต็มๆนะครับแล้วก็ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขามีบุคลากรทางการแพทย์มีคนไข้คนเจ็บอยู่เนี่ย ซึ่ง วันนี้เขาอยากได้บังเกอร์เพื่อไปรองรับ
อืม ครับ
เผื่อเกิดเหตุในรอบถัดไปเพราะว่าเราจะไปตอบการันตีเลยว่าเขมรจะไม่ยิงโรงพยาบาลแล้ว
ครับ
มันเป็นไปได้ยาก
อืม
นะไม่แน่ที่นี่อาจจะเป็นเป้าหมายอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยเลยติดต่อขอบังเกอร์ผมเนี่ยก็เลยส่งทีมงานมานะครับแล้วก็ทางทีมของปกครองท้องที่
ครับ
นะแล้วก็เอาของลงที่โรงพยาบาลตอนนี้เนี่ย บังเกอร์ที่โรงพยาบาลจะเป็นบังเกอร์แบบพิเศษ
อืม
เราเห็นที่ตาเมืองทมแข็งแรงยังไง
ครับ
ตรงนี้แข็งแรงกว่า
อืม
เพราะว่าตรงนี้เรามีเวลา นะครับแล้วก็สถานที่เนี่ยค่อนข้างที่จะเอื้ออำนวย
อืม
นะเราจะทำทั้งหมด4จุดเลย
ครับ
สามารถจุคนได้ ต้องใช้คำว่าหลายร้อย
ครับ
นะครับที่โรงพยาบาลนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่คนไข้
อืม
แล้วเราก็เตรียมพร้อมสำหรับเข็นเปเข้าไปด้วย
อืม
นะคือตรงนั้นเนี่ยเป็นจุด advance เจ้าหน้าที่ คือถ้าในตัวอาคารใช้ไม่ได้ตรงนี้ก็ยังสามารถขับเคลื่อนใช้ได้อยู่
ครับ
นะครับนะอีกจุดหนึ่งนะครับเราก็มาที่ตรงสภ.พนมดงรัก
ครับ
นะครับก็เป็นพื้นที่ที่เราเคยทำงานด้วยกัน
อืม
นะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้กำกับนะทุกคนเราเคยทำงานที่นี่
ครับ
นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความเสี่ยง
ครับ
นะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมี ภาพของจรวดเนี่ยบินผ่านหัวไปเลย
อืม
นะครับซึ่ง ชาวบ้านอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น เจ้าหน้าที่หรือคนที่มาทำอาหารเนี่ย
อืม
เป็นร้อย
ครับ
นะครับซึ่งของเดิมเรามาดูแล้วบังเกอร์เนี่ยเก่า
อืม
แล้วก็มีปัญหาเรื่องน้ำที่เข้าไปอยู่ด้านใน
ครับ
เวลาฝนตก ท่วมครับด้านล่างเนี่ยคืออยู่กันลำบากแน่
อืม
ก็ต้องวิทน้ำไปด้วยตำรวจก็ต้องประชุมไปด้วย
ครับ
โอ้โห ฟังแล้วก็น่าสงสาร
อืม
นะครับก็ผมรับปากเดี๋ยวเราจะลงบังเกอร์
ครับ
นะครับเกตตรงตาเมืองทมให้กับตรงนี้
อืม
นะแล้วก็ผมได้คุยว่าที่ตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็นที่ที่ใช้ในการทำงานของทางเจ้าหน้าที่
อืม ครับ
ผมจะมีบังเกอร์แบบพิเศษ
อืม
ซึ่งเป็นในลักษณะของบังเกอร์ห้องประชุม
อ๋อ
โอ้ผมนี่เป็นราชาบังเกอร์แล้วตอนนี้ผมรู้ค่อนข้างเยอะ
ครับครับ ครับ
นะครับก็จะเป็นบังเกอร์ในลักษณะของห้องประชุมมาลงตรงนี้ให้ด้วย
ครับ
นอกจากที่หลบภัยของชาวบ้านพี่น้องประชาชนเจ้าหน้าที่
อืม
ก็ยังสามารถทำงานต่อได้ด้วย
อืม
นะครับ
โอเค
ในพนมดงรักก็จะประมาณนี้แต่ที่อื่นนี่อีกเพียบครับอีกเพียบ
อืม ยังมีการดำเนินการช่วยเหลือในด้านอื่นๆยังไงบ้างฮะนอกจากบังเกอร์ตรงนี้แล้วยังมีเอาของอะไรไปมอบให้กับพี่ทหารอีกไหม
อ๋อ ครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับตรงตาเมืองทมอ่ะคือจริงๆผมพูดอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวจะหน่วยอื่นน้อยใจผมดูแลฐานกว่า20กว่าฐานนะ
ครับ
ของเนี่ยเรามีการส่งไปให้ทุกวันอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมีในเรื่องของ
อืม
power box power bank
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือของที่เร่งทำบังเกอร์ในฐาน
ครับ
ตอนนี้ผมรับมานี่ตอนนี้น่าจะมี 20-30 ระดับคลังแสงอ่ะผมก็รับในการทำบังเกอร์ด้วย
อืม อืมอืม ครับ
นะครับคือ ผมเชื่อว่าหลายคนเชื่อมั่นในศักยภาพของเราแล้วแหละ
ครับ
นะครับส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นรองเท้าช่วงนี้
อืม อืม
reload ช่วงพักรองเท้าผมก็จัดไปให้ด้วย
อืม ครับ
นะครับชุดเกราะ นะเลเวล4เราก็ยังมีการส่งเข้าไปต่อเนื่อง
อืม
เมื่อวานเนี่ยชุดเกราะของทีมที่เป็น T-Max
ครับ
นะครับนะที่ บึ้มตรงถนน
อืม
นะก็ชุดนั้นเนี่ยผมส่งไปให้15ชุด
อืม
นะครับเมื่อกี้เจอนั่งกินข้าวเดี๋ยวจัดมาให้อีกตามจำนวน
ครับ
นะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดด้วยท่านทรงวิทย์หนุนภักดี
อืม
นะครับเราได้คุยกันแล้วก็ท่านไฟเขียวเลยอะไรที่เป็นประโยชน์กับทหาร
อืม
กับเจ้าหน้าที่ทำเลยทำร่วมกันยินดีอย่างยิ่งนะครับ
อืม อืม พี่ๆทหารหน่วยไหนถ้ามีความเดือดร้อนหรือจำเป็นอยากจะให้ช่วยเหลือนี่ติดต่อได้เลย
โอ้ ยินดีอย่างยิ่ง
ครับ
นะครับไม่ว่าเอาผมพูดตรงๆนะปืนใหญ่ผมก็ดูแล
ครับ
นะครับรถถัง
อืม
บางส่วนผมก็ดูแล
อืม
นะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ดูไปซื้อรถถังไม่ใช่อะไรนะคืออะไรที่เป็นอุปกรณ์เสริมนู่นนี่นั่นที่ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถทำงานง่ายขึ้นทหารราบ
อืม ครับ
นักรบชุดดำ
อืม
ตชด.
อืม
ตำรวจที่เป็นสภ.ของสุรินทร์ที่อยู่ริมชายแดนเนี่ยอาหารเราก็ส่งทหารราบ
ครับ
เราส่งหมด นะครับเราจัด